ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิปรับแผนเพื่อรองรับภาวะน้ำท่วม กรณีน้ำไหลบ่าจากพื้นที่รอบนอกทั้งในส่วนของการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสายการบิน รวมถึงการให้ความช่วยเหลือประชาชนโดยรอบค่ะ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด ซึ่งดูแลท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ อยู่ในระหว่างการปรับแผนรับมือกรณีเกิดภาวะน้ำท่วม โดยนายสมชายสวัสดิผล กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดระบุว่าแผนรับมือในกรณีเกิดวิกฤตประกอบด้วยการเตรียมรับมือ การบริหารจัดการในกรณีเกิดเหตุเลวร้าย และแผนฟื้นฟู ซึ่งขณะนี้กำลังปรับข้อมูลให้สอดคล้องกับสถานการณ์ ซึ่งต้องประสานกับภาคส่วนต่างๆ รวมถึงผู้ประกอบการสายการบินและคลังสินค้า ในส่วนของการช่วยเหลือประชาชนโดยรอบ ขณะนี้ได้จัดหาเวชภัณฑ์และแพทย์เคลื่อนที่ให้กับผู้อยู่อาศัยในเขตลาดกระบังและอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการที่เริ่มได้รับความเดือดร้อนบ้าง แต่ว่าในกรณีของวิกฤตน้ำท่วมหนักจะปรับอาคารเพื่อรองรับการอพยพของประชาชนโดยรอบค่ะ ซึ่งสามารถรองรับได้ประมาณ 1,500 คน